Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
นี่คือเหตุการณ์ปั่นเม่าตายนะครับ ตายทั้งเป็นนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะต้องซื้อ Shiba Inu ในราคานั้นผลปรากฏว่าเม่าเข้าไปซื้อจนทำให้ขาดทุน และข่าวนี้คือข่าวอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวดีกว่า Shiba Inu นะครับ วันนี้ผมก็ได้ตั้งชื่อหัวข้อว่าปั่นเม่าตายตายทั้งเป็นนะครับ และครั้งนี้เราก็จะเห็นว่า มันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของ Robinhood นะครับที่เข้ามา แล้วก็มีการรวบรวมประมาณ 250,000 รายชื่อ เพื่อจะทำการ list เหรียญ Robinhood ในอนาคตนะครับ แต่ Robinhood ตอนนี้ยังตอบปฏิเสธอยู่ทำให้ราคานะครับในช่วงเวลาที่มีการ มีข่าวโคมลอยออกมานะครับว่าจะมีการ list บนกระดานเทรดของ Robinhood เนี่ยนะ ทำให้ราคาของ Shiba Inu นะครับดีดขึ้นมา 8% ในไม่กี่วินาทีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ก็ทำไปถึง 0.04 ตัวนะครับ 29 นะครับ 29 ยังไม่พ้น 30 นะ ประมาณนี้นะครับ 28 29 ตลอดทั้งคืนเลย นั่งลุ้นแบบ แหกขี้ตากันเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่า Robinhood เนี่ยมันมีแนวโน้มนะว่า ราคาเนี่ยมันก็ไปได้ตลอดนะครับ Shiba Inu นะทำให้ราคาในช่วงนี้นะครับจากอยู่ที่อันดับที่ 23 ขึ้นมาอันดับที่เดิมและที่อันดับ 19 มูลค่า 4.4 พันล้านดอลลาร์ในตลาดนะครับ เห็นไหมครับ ตกจาก 23 ขึ้นมา 19 อีกแล้วนะครับ ก่อนที่เกิดกระแสของ Robinhood ก็อยู่อันดับ 23อยู่อันดับ 19 ตกลงมา 23 ตลอดเลยนะครับ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น การทวิตนี้นะครับมาจาก Squawk นะครับบนทวิตเตอร์นะครับทำให้เหรียญมีมสกุลดิจิตอลเนี่ย ปั่นไปถึง 8% ด้วยกันนะครับในไม่กี่นาที อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะเห็นว่ากระแสมันมีอายุสั้นมากเลยนะ แล้ว Shiba Inu ก็มีเม่านะครับยอมเทขายพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว นะครับ เนื่องจากว่า Robinhood เนี่ยก็ยังปฏิเสธข่าวนี้อยู่ แต่การปฏิเสธข่าวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ เนื่องจากอย่างนี้นะครับอีลอน มัสก์ตอนนี้โดนกลตเนี่ยสอบสวนอยู่ ในเรื่องของDogecoin นะครับแล้วก็เว็บไซต์ของ Robinhood ฉะนั้น ผมว่า Robinhood เนี่ยคือไพ่ตายนะครับดังนั้นการที่จะ list เหรียญ Robinhood ได้ผมว่าปีหน้านะครับปีหน้าและก็น่าจะเป็นไพ่ตายของอีลอน มัสก์แหละก่อนที่ราคาจะร่วงลงแบบ ลงนรกเลยนะครับ Shiba Inu นะน่าจะมีราคาแบบร่วงลงนรกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นแค่ฟองสบู่แตกเท่านั้นนะยังไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับดังนั้นผมอัปเดตข่าวประมาณนี้แหละนะครับว่าปั่นเม่าตายจริงๆนะครับวันนี้ เห็นไหมครับราคาปรับลงมา 27 อีกแล้วนะครับบางจังหวะนะ 28 29 อยู่ดี ผลปรากฏว่าพอมีข่าวนี้ออกมานะครับว่า Robinhood ปฏิเสธราคาลงมา 27 แต่ก็ยังรักษาโมเมนตัมไว้อยู่ได้นะครับถ้าราคาลงมา 26 เมื่อไหร่อันนั้นตัวใครตัวมันนะครับก็เป็นการสะสม พลังงานนะครับและพอร์ตการลงทุนในรอบต่อไปละกันโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและเราก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น นะครับก็สามารถที่จะนั่งลุ้นด้วยกันนะครับว่า Shiba Inu ในรอบปลายเดือนนี้จะราคาถึงไหนผมเอาแค่ 0.04 ตัว 40 พอละนะครับถึงไหมถ้าถึงกด 1 ไม่ถึงกด 2 นะครับเป็นดอลลาร์นะครับแล้วสำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Crypto C Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มนี้ ก็มีกลุ่ม Shiba Inu นะเฉพาะเลยลองเข้ามาคุยด้วยกันนะครับเผื่อได้เพื่อนในร่วมการลงทุนและอุดมการณ์ในการลงทุนแบบเดียวกัน ก็ลองเข้ามานะครับแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับทางเพจนะลองทักผมมาที่เพจสำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ